โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วง รีวิวคลิปดองอีกแล้วนะฮะ ก็ผมจะเร่งทำคลิปดองนะฮะ จะได้แบบกลายเป็นคลิปดองที่มีรสชาติมากขึ้นนะฮะ รสชาติแบบเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็วันนี้จะมารีวิวชุดจุตินั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไป ดูกันในเกมนะครับ เจอกันที่หน้าล็อบบี้ว่าเป็นตัวอะไรครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวที่ผมจะมารีวิวชุดจุติ 3 วันนี้หรือว่าชุดเลือดนะครับ ก็คือ คิมุระยูอินั่นเองนะครับ ก็ มาเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดคร่าวๆของ ชุดจุติ 3 ก่อนนะครับผมนะ แบบเต็มๆตัวเลยนะครับเลเวล50 จุติ 3 นะครับ ตันแล้วครับเวลนะครับผมนะ ไม่สามารถเพิ่มเวลหรือจุติได้อีกแล้วนะครับผมนะ เป็นไง ใครที่ใส่แบบชุดจุติ 3 ชุดเลือดเนี่ยมันจะดูแบบมีความน่าเกรงขามนะครับ แบบน่ากลัว แบบไม่รู้ดิ มีออร่าความน่ากลัวครับผมนะเวลาใส่มานะครับผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวเซต perk ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะ ผมจะจัดไปประมาณนี้ ของไม่ต้องเอาไปเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมว่าเราจะเจอฆาตกรตัวอะไร โอเคไป let's go โอเคครับผมอยู่ในร้านแก๊สเฮเว่นนะครับร้านเก็บของเก่าออโต้เฮเว่นนั่นเองนะครับ ตาแรกจะมี lag ๆค้างกระตุกหน่อยคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นปกติของเครื่องผมเซิร์ฟนอกนะครับ แล้วก็เครื่องอีกหลายๆคนที่เล่นเซิร์ฟนอกนะครับ จะเป็นนะครับตาแรกประมาณ 1-3 ตาแรกนะครับ อาการจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าตาแรกนี่จะอาการหนักหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปั่นไฟ อุ้ย The Trickster นะครับ เจอเพื่อนเราเร็วมากนะครับ เหมือนจะเอา add-on มาด้วยอุ้ยเจ็บแล้วครับผมนะโดนปามีดยับเลยว่ะ เอาแล้วไง ฆาตกรนั้น อุ้ยล้มแล้วครับผม เอาว่ะ ฆาตกรโหดว่ะคุณผู้ชม เพื่อนเราหน้าทิ่มไปแล้วแบบต้นเกมนะครับ แบบเริ่มได้ไม่กี่วิอ่ะคุณผู้ชม เพิ่งเริ่มเกมก็คือโดนแล้วอ่ะ เอาแล้วไง งานเข้าแล้วผมต้องวิ่งไปช่วยป่ะวะ ไกลเกินไหม ยังไงดีวะเนี่ย ยังไม่เสร็จสักเครื่องด้วย อ่ะวิ่งไปเผื่อแล้วกัน โอ้โห โดนเร็วมากนะครับ ไม่คิดว่าจะโดนเร็วขนาดนี้ คือเริ่มเกมยังไม่ทันได้นับอ่ะ ผมกำลังมาปั่นไฟคือโดนแล้วอ่ะ เครื่องปั่นไฟอยู่ข้างหน้าผมนะ แต่คือแบบเพื่อนเราโดนแล้วอ่ะ add-on น่าจะเป็น add-on โกงมีคนตามมาด้วย ฮิวเลยเพื่อน ฮิวเลยเพื่อน เดี๋ยวผมจะกลับไปปั่นไฟตามหน้าที่เดิมก่อนนะครับ ถ้าไม่เจอฆาตกรอ่ะนะ น่าจะใกล้มาแล้วล่ะ เพื่อเราคนสุดท้ายโดนอีกแล้วครับผมนะ ต้องรีบกลับไปปั่นแล้วคุณผู้ชมไม่ได้แล้วแบบนี้ เกมค่อนข้างแย่ครับผม นี่ผมอัดคลิปตอน9 โมงเช้าเลยเนี่ยทำไมเจอตึงเลยวะ <laughs> นึกว่าจะไม่ค่อยมีคนแบบเล่นตึงๆช่วงเช้านึกว่าเป็นตึงๆช่วงเย็นอะไรอย่างงี้คนเล่นเยอะ อ่ะกลับมาปั่นให้เสร็จก่อนนะครับตอนนี้เราเสียเปรียบอย่างรุนแรงเลยนะครับผมนะ ผมไม่กล้าทักเพื่อนเดี๋ยวล้มอีกเวลาผมทักใครล้มทุกทีเลย ปั่นให้เสร็จเครื่องนึง เมื่อกี้มีเครื่องตรงนู้นก็มี หลักฐานการปั่นอยู่นิดนึงนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ละ เท่าไหร่แล้วมันมาทางนี้นะมึงเลือกที่ได้ไม่ดีเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ปั่นไฟอยู่ ปะโทจาน มันจะโดนแล้วคุณผู้ชม ผมเข้าไปบล็อกดีไหมเนี่ย แกล้งวิ่งสวนไป <laughs> แกล้งวิ่งสวนไป นี่แหละช่วยได้สุดๆเท่านี้ฉีกไปแมสอื่นยังวะ มึงควรฉีกไปแมสอื่นแล้วเพื่อน เพื่อนมึงวนแมสเดิมอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะ เพื่อนแล้วผมจะปั่นไฟยังไงล่ะเพื่อนมันจะเสร็จอยู่แล้วเครื่องนี้ ฉีกไปแมสอื่นก่อน ได้ไหม เพื่อนบอกไม่ได้มันไล่กูอย่างเงี้ยให้ทำไง โอ้โทษทีนะเดินมาผิดล็อกไม่ได้จะบล็อกให้ ไม่ได้จะหิวจูผมแค่มาบล็อกให้ทีนึง แค่นั้นแหละเพราะเดี๋ยวเพื่อนล้มนะฮะ เสร็จไป2เครื่องนะครับรวมเครื่องผมตรงนู้นก็เป็น3พอดีผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปเฉยไม่ได้จะช่วยเพื่อนไม่มี ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมแค่เดินผ่านๆมาเฉยๆ เวลาเราจะช่วยเพื่อนนะครับคุณผู้ชมก็แบบผมเมื่อกี้ก็ได้นะครับเดินไปบล็อกทางฆาตกรให้มันเสียจังหวะจะเดินไล่ทันอยู่แล้วดันโดนหยุดไปแป๊บนึงทำให้ระยะห่างเพื่อเราทิ้งออกไปได้อีกครับผมเพื่อเราอาจจะไปแมสข้างๆได้นะครับ ไม่ต้องไปหิวจุกติ๊กไปฉายอะไรอย่างเงี้ยให้ไปบล็อกทีนึงอย่างเงี้ยแล้วก็เดินหนีไปที่อื่นเลยครับผมแค่นั้นนะจบ ค้าง นี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้ว เอาว่ะล้มแล้วเพื่อนเราถือว่าคุ้มละ มันจุกไม่ใช้ไม้เลยมันเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย จุกแขนงไหนครับเนี่ยไม่ใช้ไม้เลยถือว่าเอาเรื่องอยู่ ห้องวีป่ะ น่าจะอยู่บ้านเล็ก โอเค คนต้องมี Borrowed Time นะครับถึงจะลงไปช่วยได้นะครับ ถือว่า skill การจุกเอาเรื่องนะครับโดนไป 2-3 เครื่องเลยฆาตกรอ่ะมันจุกทีหนึ่งขึ้นมาละ มันไม่เฝ้านะครับฆาตกรก็เล่นโอเคนะ โอ้ยกูกำลังชมว่าไม่เฝ้าเลยโอ้โหมึง จะมาปามีดใส่คนที่มีฮาคิสังเกตเหรอวะ พักก่อนฮาคิสังเกตอะพักก่อนนั่นไงกูโดนจนได้จะมาปามีดใส่คนที่มีฮาคิสังเกตเหรอวะ มึงปามาซะรัวขนาดนี้ผมดึงมาไกลสุดแล้วนะลงไปช่วยสวย เดี๋ยวผมหลุดออกไม่ใช่หลุดออกจากคุกเองถ้ามีคนมาช่วยผมหายเจ็บเองนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาฮิว ผมจุกยังไม่ถึงวิหนึ่งเลยล้มซะแล้ว <laughs> ปามารัวซะขนาดนี้ ผมก็หลบได้แค่นี้แหละ หลบเยอะกว่านี้คงไม่ได้ละปาขึ้นเร็วขนาดนี้ ใครแม่งจะไปหลบทันวะ ส่งสัญญาณก่อน สวยเพื่อนสวยโอ้ทีมนี้มันเป็นงานจัดเลยว่ะ ผมมาหายเจ็บเองจะรีบไปปั่นไฟสมทบกับเพื่อน thank you thank you ไม่ต้องฮิวไม่ กูโดน perk นี่อีกละ perk อะไรวะจันดาราไม่ใช่แสดงดาราฮะคนละเรื่องคนละเรื่อง ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ผมยังเหลือการหายเจ็บอีกค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ มาปั่นเครื่องตรงนี้ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องเพื่อนปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ ปั่นไฟหายเจ็บเองหายเจ็บเองหายเจ็บเอง ปั่นไฟปั่นไฟ ให้ดูให้ดูหายเจ็บเองปึ๊บเนี่ยเห็นไหม ต้องมีคนไปช่วยเพื่อน เพื่อนใจเย็นเพราะว่า อุ๊ยมีคนไปช่วยแล้ว มันมีเทรดเราต้องไปบล็อกให้ อย่าทำเพื่อนผม มาถ่วงไว้ก่อนคุณผู้ชมเพื่อนเรามันตายแล้วอะ แทงหลังปะ ไม่มีว่ะตายเลย ผมก็พยายามช่วยสุดๆแล้วจะยื้อไว้ครับฆาตกรมันซ้ำเลยนะครับ มันจะเอาให้เสร็จเลยเหรอเครื่องนั้นน่ะโหมันเอาให้เสร็จเลยว่ะ ผมว่ามีแทงหลังเดี๋ยวไปบล็อกให้ มี Borrowed Time จ้า เนี่ยครับมี Borrowed Time มันก็ดีแบบนี้แหละครับ ผมต้องฮิวตัวเองก่อน ไอ้นั่นยังไม่เคยโดนสักเสาเลย ลงห้องวีซะด้วย แย่เลยแบบนี้ ผมยังไม่ควรเข้าไปไหม เฮ้ยยิงเปิดเลยเหรอ เฮ้ยไม่ทันว่ะ โอ้แม่งแอดออนมึงป่าขนาดนี้ตายไม่ไหวหรอกผมอะ ออกเลยออกเลย ผมตายแล้วนะ มันน่าจะมาเก็บผมแล้วก็ออกสองออกสองเพื่อนออกสองตายแล้วตายแล้วออกเลยออกเลยออกเลย เดี๋ยวไม่ได้ออกนะ ผมตายแล้วผมตายแล้วออกเลย ออกสองออกสอง เพื่อนเรามัน family จัดเลยจะรอมาช่วยอยู่แล้วน่ะ ปลารัวจัดเลย add-on เนี้ย ถ้าคือที่โล่งๆคือตายคาที่ถ้าเจอครับผมนะ ค่อนข้างอันตรายเดี๋ยวไว้ผมจะรีวิวแล้วกันนะ โอเคโอเค เล่นดีเล่นดีเล่นดี ตีนี้นะครับผมนะ แต่ผมโดนเอาไป-1นะฮะ <laughs> น่าจะโดน-1เพราะว่าแต้มน้อยเกินไปนะครับ โอเคก็เป็นไงกันบ้างสำหรับการรีวิวชุดจุติ 3 ของคิมุระยูอิของผมนะครับผมนะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยคุณผู้ชมนะที่นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันครับผม
Staying up tonight and I'm all alone. Feeling okay, then you hit my phone. Saying, babe, wanna meet up? I'm in the club, but I'm done now. Can I come up? Saying, of course you can come by. I don't know why, but you're so shy. Oh, you're alright. Oh, you're alright.